ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 นะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะ หรรษามหาสนุกประจำในวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับ แรม 8 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะวันนี้ก็ สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ <coughs> ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะคือฤกษ์อะไรที่ดีที่สุดก็ฤกษ์สะดวกอะนะ คุณสะดวกเมื่อไหร่ก็มานั้น <laughs> นะหรือถ้าคุณต้องการที่จะดูฤกษ์จริงๆตามดวงชะตาเนี่ย นะครับออกรถขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนะ ก็ติดต่อมาดูฤกษ์อาจารย์ได้ นะครับก็จะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับแล้วก็สมผุดดาวออกมา แต่ละดวงว่าอย่างไร แล้วก็จะดูฤกษ์ให้คุณ นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะดูดวงแล้วก็เสริมดวงนะครับแล้วก็ใช้บริการ อื่นๆเสริมเพิ่มเติมในช่องของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเนี่ย นะครับก็จะมีไก่สดสดต้อง SPM นะ แต่ว่า คือถ้ามีบางคนจะโทรไปสั่ง 2-3 ตัวอะไรเงี้ยก็คงไม่ขายอะนะ เพราะอาจารย์เคยถามแล้วส่งอย่างไรอะไรเงี้ย อ๋อต้องเป็นตัน ต้องอย่างน้อยก็ประมาณ3ตันนะ <laughs> อันนี้โฆษณาให้รู้จัก ชื่อเสียงนู่นนี่นั่นไปใช่ไหม ธุรกิจต่างๆนะ แล้วก็น้ำหอมไฮโซแท้ 100% เพราะฉะนั้นน้ำหอมไฮโซเนี่ย คุณก็สามารถ ใช้บริการได้นะครับราคาก็ มาตรฐานแล้วมั้ง หลักพันนี่นะขึ้นนะก็ไม่รู้นะคุณก็คุยถามราคาเอง นะครับเดี๋ยวจะก็จะมีตัวอย่างมาโชว์นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นให้ นะรอสักแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้งานเยอะ นะ <coughs> ก็ <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะวันนี้ช่วงประมาณสายๆก็ มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาอาจารย์ นะว่าจะโอนเงินให้อาจารย์ 1,000 บาทโอ้ขอบคุณมากนะค่าโชคลาภ ค่าหวยอะไรก็ไม่รู้ ลอตเตอรี่ <laughs> ไม่ใช่ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณอ้อยนะ คุณอ้อยอัมพวันนะครับแต่คุณอ้อยอัมพวันก็ต้องขอขอบคุณมากนะ เขาบอกเขาไปอยู่ดีๆ เขาก็มีเงินโอนเข้ามาในบัญชี 50,000 กว่าบาทเนี่ย 5-6 หมื่นนี่ก็ไม่รู้นะ เขาบอกไปเสี่ยงโชคอะไรหวยรัฐบาลอะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะ <laughs> อยู่ดีเข้ามาปุ๊บก็ดีใจด้วยนะ คืออาจารย์ก็เสริมดวงชะตาให้ตลอด นะครับ ที่อาจารย์ได้บอกคุณว่าถ้าใครมาดูดวงชะตาอาจารย์ก็จะเขียนดวงไว้ <coughs> นู่นนี่นั่นแล้วก็รวมๆ ใส่กระดาษเขียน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 แล้วใส่ไป รวมๆกัน นะก็มีหลายดวง นะแล้วเวลาอาจารย์สวดมนต์เนี่ย นะครับอาจารย์ก็จะสวดนั่นในก็จะผูกโยงสายสิญจน์มา จากพระแล้วก็อาจารย์ก็จะมานั่งสวดบริกรรมคาถา นะครับ เผลอๆคุณอาจจะมีโชคลาภลอยก็ได้นะก็ไม่รู้นะโชคลาภจะไปถึงใครบ้างนะ ก็สวดไปทีนึงก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาฟ้าลิขิต นะ <laughs> บางคนก็ได้ 5,000 บางคนก็ได้ 5-6 หมื่นโอ้โหโชคลาภลอยนะเนี่ย <coughs> โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะครับสำหรับผู้ที่ฝัน ในแรม8ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงใน3วันข้างหน้า นะ ดีในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภ <coughs> มีความสำเร็จนะ นี่ไงอย่างที่อาจารย์ได้แสดงให้คุณเห็นเนี่ย นะครับว่าการขอพรขอโชคลาภจากพระ สามารถขอได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระท่านเนี่ย มีเมตตา ท่านมีจิตใจเมตตาโปรดสัตว์ นู่นนี่นั่น ใช่ไหม ขออาจารย์ก็จะขอพรจากพระศรีวลีเด่นในเรื่องของโชคลาภ ให้กับคุณ นะครับบทสวดเยอะแยะมากมาย พอทำมีเวลาก็สวดให้108ไม่มีเวลาก็9นะบางทีเผลอๆจบเดียว <laughs> ไม่มีเวลาไง <laughs> เพราะฉะนั้นขอให้คุณโชคดีนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมา เสี่ยงเซียมซีประจำวันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองไหลทองรวย ได้เซียมซีใบที่15นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้ ดวงชะตาอยู่ในช่วงที่มีอุปสรรค นะ ต้องระมัดระวังความเสียหายนะครับซึ่งจะเกิดจากผู้หญิงหรือผู้ใต้บังคับบัญชา ต้องระมัดระวังไม่ควรมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนะ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ ก็จะมีอุปสรรค <coughs> นะก็ต้องระมัดระวัง ด้านความรักของคุณเนี่ยในช่วงเวลานี้ นะครับก็จะมีอุปสรรคเข้ามามากมาย นะขอให้คุณระมัดระวังนะครับ ด้านธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดส่งผลให้คุณขาดทุนเสียหายได้ พูดถึงในเรื่องการสมัครงานอย่าคนต้องรอคอยงานต่อไป นะครับ พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ ยังไม่ค่อยดีนักนะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้าน สุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ นะครับโรคอาการของคุณก็อาจจะแย่ลงเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามในการรักษา โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ โรคทางเพศสัมพันธ์ วัณโรค โรค ลิซี่ โรคอะไร ลิซี่ด้วง แหม สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาพูดถึงในเรื่องของสีกันก่อนเลยนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะเพราะว่าสีม่วงนี่ถือว่าเป็นกาลกินีประจำวันในวันนี้ นะครับและสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น นะครับแล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะครับแล้วก็สีบานเย็น นะ ส่วนอัญมณีก็คือทองคำนะครับเพชรแล้วก็ทับทิมนะก็ถือว่าจะเสริมดวงชะตาในด้านของโชคลาภนะครับ และทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำวันนะครับแต่จะดีหรือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนชุดใหม่ในวันพฤหัสบดีนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดีมากนะครับสระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษานะครับตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดาจะรักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับประจำในวันพฤหัสบดีนะครับว่าในแต่ละวันทั้ง7วันนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำในวันนี้นะครับหมายถึงเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามามากจนตั้งตัวแทบไม่ติดนะครับหรือปัญหาเก่าๆสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาหรือเจ้าชะตาอาจจะต้องมีเกณฑ์การขายบ้านนะขายที่ดินนะครับต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับการถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสีประจำวัน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆและได้อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับหรือจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาก็ได้ในวันนี้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้น จะมีเพื่อนหรือสังคมที่ดีนะครับหรือคนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงมากนะก็จะมีเกณฑ์การพูดคุยเจรจาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับและการเงินของเจ้าชะตาก็จะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นต้องมีความเพียรความพยายามมากขึ้นซึ่งผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ตั้งใจต้องเหน็ดเหนื่อยกับคนรอบข้างที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมพูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยมีหางเสียงมักเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องอดทนทำให้ดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆ จะส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม หรือได้รับการช่วยเหลือจากสังคมทั่วไป คนรอบข้าง หรือมีผู้ใหญ่ที่มีลักษณะเป็นคนช่างพูด คุยเก่ง ผิวขาว รูปร่างท้วม ใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อย ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการมากขึ้น แม้กระทั่งคนรอบข้างหรือสังคมที่เจ้าชะตาคบหาสมาคมอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสังคมที่มีความรู้ เป็นนักวิชาการเป็นหลัก หรือเจ้าชะตาเป็นคนที่ค่อนข้าง เป็นคนเจ้ากฎเจ้าเกณฑ์ จู้จี้จุกจิก มีระเบียบมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำในวันนี้ นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล คือถ้าเจ้าชะตาไม่ได้เจ็บไข้เอง ก็ต้องมีเกณฑ์การเข้าไปเยี่ยมคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ได้ หรือคนรู้จักนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาล หรือในปีนั้นอาจจะต้องไปงานศพบ่อยกว่าปกติ ไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้ง และก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับ ต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาฐานะทางการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้าง มีความศรัทธานับถือและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นทำให้เจ้าชะตามีชื่อเสียง มีอำนาจบารมีที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาตามเกณฑ์อายุโหรนะครับ ถ้าดวงชะตาของใครในปีนั้น ดาวเสาร์เสียเป็นกาลกินี ห้ามไปงานศพเด็ดขาดในปีนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นบุคคลซึ่งสำคัญในชีวิตของคุณนะครับนะซึ่งคุณไม่สามารถไปได้เนี่ยนะก็ให้คุณใส่ซองก็ได้นะครับ ใส่ซองทำบุญร่วมงานไปอาจจะใส่มากหน่อยนิดนึง ก็ถือว่าดีในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะมีดาวพฤหัสบดี นะครับ ดาวพฤหัสบดีก็ยังเสียอยู่นะครับ รวมถึงในเรื่องของดาวพระเกตุด้วย นะดาวพระเกตุก็ยังเสียอยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะ โอเค นะครับ ก็จะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ย นะอิทธิพลของดวงดาวในดวงชะตาเนี่ย นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ย นะก็มาอยู่ในภพพันธุ นะครับ แต่โดยตำแหน่งก็หมดแรง เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีระวังในเรื่องของสุขภาพ นะครับ ด้านงานของคุณเนี่ยในวันนี้นะก็อาจจะมีความเสียหายกับปัญหาเก่าๆก็ต้องระมัดระวัง ส่วนด้านการเงินการทอง นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะความรักคู่ครองก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภเนี่ยดาวงานก็ยังเสียอยู่นะครับระวังปัญหาอุปสรรคแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ การเงินก็มีรายจ่าย นะถ้าคุณคาดหวังจะให้ใครมาช่วยเหลือคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเนี่ย นะดาวคู่ครองก็อยู่ในภพสหชาคู่ครองก็มีเกณฑ์การออกสังคมบ่อยนะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จัก นะในสังคมเนี่ยในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน เมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวศุกร์ก็มากุมแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์ วันนี้ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับมีสิ่งที่ดีมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาพัวพัน นะหรือถ้า คุณมีครอบครัวแล้วนะครับลูกหรือบุตรคุณก็มักจะอยู่ติดกับคุณ นู่นนี่นั่นขอตังค์หน่อยอะไรเงี้ย <laughs> แหม นะ <coughs> ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย นะครับก็ว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณอาจจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามนะครับความรักไม่ค่อยดีนะ ในดวงชะตานะครับก็คือถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วก็ต้องประคับประคองใจเย็นเข้าไว้ดีที่สุด ทางแก้นะครับคือคุณไป หาเตียงนอนเนี่ยให้แยกเตียงนอน ดีที่สุด จะไม่ได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับหรือถ้าสมมุตินะ ถ้าคุณจดทะเบียน สมรสกันเนี่ย คุณอาจจะไปแก้เคสโดยการไปจดทะเบียนหย่าแต่ยังรักกันอยู่นะคุณต้องเข้าใจนะ แค่ช่วงนี้เท่านั้นพอหลังจากนั้นไปเดี๋ยวคุณก็ไปจดใหม่ก็ได้ แล้วแต่นะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์นั่นถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยดาวงานวันนี้ดี นะครับดาวการเงินของคุณก็ประสบความสำเร็จ ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับแต่ในช่วงจังหวะนี้คุณมักจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดนะ อาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะครับ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังประคับประคอง ดาวอยู่ในภพที่ไม่ดี นะครับเอกสารสัญญาก็ต้องดูนิดนึง นะในเรื่องของการเงินการทองมีเงินครับ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านในดวงชะตา นะส่วนด้านความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยดีในดวงชะตาของคุณสักเท่าไหร่นะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย นะครับบางคนก็เอางานหรือสิ่งที่รับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน นะครับส่วนด้านการเงินการทองต้องขยันให้มาก ขยันมากได้มากจะประสบความสำเร็จ นะครับคือชาวราศีตุลเนี่ยเอาใกล้ๆตั้งแต่พฤษภายันตุลา คือถ้าคุณดีนะ เห็นผลในช่วงนี้เลย ด้วยบุญกุศล นะครับบางคนอาจจะในเดือนนี้ก็ได้ ไม่ธรรมดานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่อลีนะครับ ก็ต้องอดทนต่อสู้ต่อไปนะการเงินก็มีเกณฑ์การลงทุนนะครับแต่คุณก็จะรับผลตอบรับที่ดีกลับเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะความรักก็ห่างๆกันหน่อยนิดนึงนะครับถึงจะดีในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู <coughs> ราศีธนูดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว งานคุณก็อยู่ปุตตะ นะในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์ก็เล็ง นะคุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มก็เป็นธรรมดานะครับ บางคนก็มีปัญหานู่นนี่นั่นวุ่นวายครอบครัวญาติพี่น้อง นะผัวมีชู้แฟนมีชู้ ฟ้องร้องคดีความ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะแยะหมดนะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาเก่าๆก็เคลียร์ไปให้เลิกคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะเดี๋ยวสิ่งที่ดีก็เข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเรื่องงานของคุณเนี่ยนะครับมีอุปสรรคก็ต้องอดทนนะในช่วงนี้ส่วนการเงินการทอง ของคุณก็จะมีรายได้เข้ามาจากต่างถิ่นต่างแดนไกลนะครับความรักคู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในระดับหนึ่งนะ ต่อมาชาวราศีกุม ราศีกุมดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ยดาวอังคารเป็นอารินะครับ งานคุณก็ต้องระมัดระวังในหนึ่งปัญหาอุปสรรคนะครับอุบัติเหตุ ส่วนด้านการเงินการทองนะครับวันนี้ได้เงิน <coughs> ติดต่อเจรจาอะไรก็ได้เงินประสบความสำเร็จนะ ความรักคู่ครองก็จะนำสิ่งที่ดีมาให้ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงคุณดาวประจำตัวดีนะครับติดต่อเจรจาประสบความสำเร็จสมัครงานก็ได้งาน นะครับส่วนด้านการเงินการทองต้องขยันให้มากถึงจะประสบความสำเร็จ ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในดวงชะตา นะ โอเคครบ12ราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่1นะครับ ใบที่2 ชุดใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่มเชื่อของราศีคนชื่อเปิดก็จับใบที่1นี่คุณได้ครับ3ไม้เท้านะครับในเรื่องของธุรกิจการนำเข้าส่งออกทั้งในและต่างประเทศดีนะครับการเงินก็มีผลกำไร ส่วนความรักก็มีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่2นี่คุณได้ครับ The Strength นะครับถือว่าดวงชะตาคุณคนเก่งมีความสามารถนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีส่วนการเงินก็หาเงินเก่งก็ใช้เก่งด้วย ส่วนความรักหาคู่ได้ยาก นะครับมักเป็นคนที่ชอบข่ม คู่ข่มแฟนในดวงชะตาของคุณนะแต่ว่าจะรักกันด้วยความพึงพอใจกันมากกว่านะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่3คุณได้ปุ๊บ10เหรียญถือว่าดีมากนะ สำเร็จหมดอะงานเงินความรักดีจะมีคนมาจีบคุณโอ้ยดีไปหมดนะ โอเคครบ12ราศีแล้ว นะครับถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ